เดี๋ยวหน่อไผ่ มีเยอะเลยหน่อว่านไผ่เนาะ หญ้าไม่ต้องกลัว เอาถุงดำมาใส่ไว้ นี่หมาใครอ่ะ นี่ หมาใครตัวนี้
ใช่ใช่
นี่
แงะแงะแงะ
เฮ้ย ไม่ออกไปเลย มันกินไก่
เนี่ยมาแต่ใส่เนี่ย
ออกไปเลย โอ้หมาตัวนี้ ดูดิ
นี่
มันออกมาในกลางสวนมัน มันกินไก่วันละ4 ตัว 5 ตัวนี่หมาใครวะเนี่ย ไม่ดูแลเลย
เนี่ยมันหากิน
นั่น
เมื่อวานนี้สี่ตัว
อ๋อเมื่อวานกินไก่ไป4 ตัวเลยเหรอ
โอ้ตัวใหญ่ๆของร้อนน่าเสียดายจัง เอ้าเมื่อคืนวานนี้กินไข่25โดยกินบ่
นั่น หมาใครไม่ดูแลนะครับฆ่าก็ผิดกฎหมาย ไม่ฆ่าก็สร้างความเดือดร้อนคนอื่นครับ ใครเป็นเจ้าของหมานะครับ กรุณาเก็บหมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเกิดการฆ่ากันขึ้น เดี๋ยวทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้น ไม่ดีไม่ดี มีมันต้องดูแลมันหน่อยครับ อย่าให้มันเพ่นพ่านบ้าง